ตอนที่ 14 คนไหนตัวจริงกันแน่ หานเว่ยเฉินกลับไปทำงานแบบไม่ไว้หน้าใคร หลังจากได้รับข่าวว่าอาการของหลินเซ่าหยางดีขึ้น และถูกย้ายออกจาก ICU ในช่วงเช้า เขากลับเข้าสู่โหมดเดิม แต่ครั้งนี้โหดขึ้นกว่าเดิม ปกติเขาก็เป็นคนที่ไม่แคร์ขาใหญ่ ไม่สนยศ ไม่สนตำแหน่งใครอยู่แล้ว แต่ในตอนนี้เขาไม่แม้แต่จะแคร์กฎเกณฑ์อีกต่อไป ทุกคนในกรมตำรวจต่างรับรู้ได้ถึงอารมณ์เดือดพล่านของเขา ไม่ว่าพวกที่เกี่ยวข้องกับขบวนการผิดกฎหมายจะเป็นใครก็ตาม พวกมันจะถูกลากตัวเข้าสอบสวน แบบใช้กำลังนำก่อนเหตุทันที มือตีนของหานเว่ยเฉินหนักขึ้น สายตาของเขาเย็นชา และไม่มีใครสามารถห้ามเขาได้ แม้แต่หลัวเจิ้งและทีมพิเศษที่เคยเตือนเขาว่าให้ใจเย็นลง แต่คำเตือนเหล่านั้นถูกเมินอย่างสิ้นเชิง เสียงรองเท้าหนังของหานเว่ยเฉินกระทบพื้นปูนเย็นเยียบของห้องสอบสวน เขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าผู้ต้องสงสัย ขณะที่นัยน์ตาคมกริบจ้องมองอีกฝ่ายด้วยสายตาราวกับจะฉีกกระชากทุกความลับออกจากร่าง ชายที่ถูกมัดติดกับเก้าอี้สั่นระริก เลือดซึมออกจากมุมปาก สองมือที่ถูกตรึงไว้สั่นไหวเพราะความเจ็บปวดจากกระดูกนิ้วที่บิดผิดรูป หานเว่ยเฉินพ่นลมหายใจออกเบาๆ ก่อนจะใช้ปลายเท้าดันเก้าอี้ของชายคนนั้นถอยไปจนกระแทกกับกำแพงซีเมนต์เสียงดังลั่น จะถามอีกครั้งนะ หานเว่ยเฉินโน้มตัวลง ใช้นิ้วไล้ผ่านรอยช้ำที่หัวโหนกแก้มของอีกฝ่ายอย่างเชื่องช้า แต่มันกลับสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับผู้ต้องหา ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงกลืนน้ำลายอึกใหญ่ของผู้ต้องหาที่พยายามหลบสายตาเขา เสียงถอนหายใจแผ่วๆของหานเว่ยเฉินดังขึ้น เขายืดตัวตรง ก่อนหมุนข้อมือไปมา คลายกล้ามเนื้อให้พร้อม โอเค งั้นคงต้องใช้วิธีนี้ เสียงหมัดหนักซัดเข้าที่ชายโครงดังปึก ร่างบนเก้าอี้สะดุ้งเฮือก ความเจ็บปวดวิ่งพล่านไปทั้งร่างจนต้องร้องครางต่ำๆ หานเว่ยเฉินเช็ดเลือดที่เปื้อนบนหลังมือออกกับเสื้อของอีกฝ่าย ก่อนจะโน้มตัวลงไปกระซิบข้างหูเสียงเบาแต่เย็นเยียบ พูด หรือต้องให้หักกระดูกอีกสักท่อน ผู้ต้องหาหอบหายใจหนัก เสียงครางอย่างทรมาน ก่อนที่ริมฝีปากสั่นระริกจะขยับ พวกมัน พวกมัน หานเว่ยเฉินใช้เวลาไม่กี่วันในการบุกค้นสถานที่หลายแห่ง ลากผู้ต้องสงสัยมาเค้นความจริง ทุกครั้งที่จับพวกมันได้ หานเว่ยเฉินมักจะจ้องหน้ามันด้วยแววตากดดัน ก่อนจะกระตุกยิ้มเหี้ยมเกรียม แล้วกระซิบเสียงต่ำใกล้ๆ มึงอยากให้กูทำยังไงกับมึงดี บรรยากาศในห้องสอบสวนเย็นเยียบจนเหมือนอากาศหยุดเคลื่อนไหว ลูกน้องที่ยืนอยู่รอบห้องทำได้เพียงมองหน้ากัน กำหมัดแน่นอยู่เงียบๆ หลัวเจิ้งกลืนน้ำลายลงคอช้าๆ ก่อนยกมือขึ้นกุมพระที่แขนคอ พึมพำภาวนาในใจให้ไอ้เวรที่ถูกจับมานี้อย่าดื้อแพ่งจนถึงขั้นเอาชีวิตมาทิ้งตรงนี้ เสียงรองเท้าหนังของหานเว่ยเฉินกระทบพื้นปูนดังหนักแน่นเป็นจังหวะคุกคาม เขาเดินวนรอบตัวนักโทษที่ถูกมัดติดกับเก้าอี้ แสงไฟสีขาวส่องกระทบใบหน้าซีดเผือดของชายคนนั้น แววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวฉายชัดขึ้นทุกวินาที มึงนี่มันพวกดื้อด้านสินะ หานเว่ยเฉินพ่นลมหายใจหนักๆ ก่อนจะยกขาขึ้นกระแทกขาเก้าอี้ด้วยแรงมหาศาลทำให้ร่างของนักโทษล้มคว่ำไปด้านหลัง หัวกระแทกพื้นปูนเสียงดังหนักหน่วง ร่างของมันกระตุกเฮือกจากแรงกระแทกก่อนนิ่งไปชั่วขณะ หานเว่ยเฉินย่อตัวลง ใช้นิ้วเคาะที่แก้มของนักโทษเบาๆ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเย็นชา เป็นไงบ้าง ยังอยู่ดีใช่ไหม เขาเอียงคอเล็กน้อย ก่อนจะกระชากคอเสื้อของนักโทษขึ้นมาลากร่างมันขึ้นจากเก้าอี้อย่างไร้ปราณี ก่อนที่ชายคนนั้นจะทันตั้งตัว หานเว่ยเฉินคว้ากระชากคอเสื้อของมันขึ้นจากเก้าอี้ พร้อมใช้กำปั้นทุบเอ็นซี่โครงเสียงดังปึก นักโทษเบิกตากว้าง ร่างกระตุกเฮือกก่อนจะไอออกมาเป็นเลือด มือของหานเว่ยเฉินเปื้อนสีแดง แต่เขาเพียงเช็ดมันออกกับเสื้อของนักโทษอย่างไม่ใส่ใจ พูด บรรยากาศในห้องสอบสวนทุกครั้งตึงเครียดหนัก บางคนยอมสารภาพแทบจะทันทีเมื่อเห็นรังสีอำมหิตของเขา บางคนฝืนใจไม่พูด แต่สุดท้ายก็ถูกกดดันจนต้องเปิดปาก กองบัญชาการเริ่มกังวลว่าหานเว่ยเฉินกำลังจะเล่นนอกกฎมากเกินไป เขาไม่ได้สนใจคำเตือนของผู้บังคับบัญชาอีกต่อไป เพราะสำหรับเขาตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของกฎหมาย แต่มันคือเรื่องของการเอาคืนที่เขาต้องการจะทวงคืนให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยวิธีไหนก็ตาม เสียงโทรศัพท์มือถือของหานเว่ยเฉินดังขึ้นทำลายบรรยากาศเหมือนโรงเชือดสัตว์ในห้องสอบสวน ทุกสายตาหันมามองเขา แม้แต่ผู้ต้องหาที่เพิ่งโดนซ่อมจนแทบยืนไม่ไหวก็ยังสะดุ้ง หานเว่ยเฉินเหลือบตามองหน้าจอ แล้วขมวดคิ้วเบาๆ เบอร์ที่โชว์ขึ้นมาไม่ใช่ใครอื่น หลินเซ่าหยาง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นรับสาย เสียงที่ลอดออกมานั้นแหบแหบจนแทบฟังไม่ได้ว่าเป็นเสียงของนักข่าวปากเก่งคนเดิม หานเว่ยเฉิน น้ำเสียงที่แผ่วเบานั้น แต่กลับเหมือนน้ำเย็นที่ราดลงบนเปลวไฟที่กำลังลุกโชน ความเงียบปกคลุมในห้องสอบสวนในทันที ราวกับแรงอาฆาตที่อบอวลอยู่ในอากาศเมื่อครู่ถูกดูดกลืนหายไปหมดสิ้น คุณเป็นไงบ้าง หานเว่ยเฉินถามน้ำเสียงลดความแข็งกร้าวลงโดยไม่รู้ตัว ขณะที่มืออีกข้างยังเปื้อนเลือดหยดลงกับพื้น แสบคอ เจ็บไปทั้งตัว แต่ยังไม่ตาย หลินเซ่าหยางไอเบาๆ ก่อนหัวเราะในลำคอ คุณละกำลังทำอะไร เขาขยุ่มผมตัวเองเบาๆ ไม่ตอบคำถามแต่ชวนคุยเรื่องอื่น คุณได้กินยาตามหมอสั่งบ้างไหมเนี่ย คนในห้องสอบสวนต่างเหลือบตามองกัน บางคนถึงกลับกลั้นหายใจแอบฟัง หานเว่ยเฉินที่เมื่อครู่ยังมีมือเปื้อนเลือดกำลังกระทืบผู้ต้องหาอย่างเอาเป็นเอาตาย ตอนนี้กลับกำลังคุยโทรศัพท์ด้วยเสียงแบบนั้น แบบที่เหมือนกำลังคุยกับแฟน เอาละเอาละ ผมมีงานค้างอยู่ คุณพักผ่อนเถอะ เสร็จงานผมจะรีบไปหา หานเว่ยเฉินพูดเสียงเรียบ แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่มีใครคาดคิด แต่ก่อนวางสาย เขาขอคุยกับตำรวจหน้าห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขอสายตำรวจหน้าเฝ้าหน่อย นายตำรวจหนุ่มรับโทรศัพท์มาแนบหู ครับหัวหน้าหาน ถ้าครั้งนี้คุณปล่อยให้เขาออกจากโรงพยาบาลอีกแล้วก็หานหุยเฉินเสียงต่ำลง น้ำเสียงเต็มไปด้วยแรงกดดันอย่างเอาจริง ผมจะให้คุณไปทำหน้าที่ลาดตระเวนแถวชายแดน ไม่ต้องหวังจะได้กลับมาอยู่ในเมืองอีกต่อไป นายตำรวจหน้าเสีย เหงื่อเม็ดเล็กผุดขึ้นบนขมับ ครับ หัวหน้า ผมจะเฝ้าเขาไว้ให้ดีที่สุด หานเว่ยเฉินกระตุกยิ้มมุมปากอย่างพอใจ ก่อนจะตัดสายแล้วเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋า ลูกน้องบางคนเหลือบมองกันเงียบๆ สบตากันเหมือนกำลังถามว่า ตกลงหัวหน้าหานที่พวกเขารู้จักคือคนไหนกันแน่ ชายผู้มีใบหน้าเย็นชา มือเปื้อนเลือดและไร้ความปราณีในห้องสอบสวน หรือชายที่กำลังคุยโทรศัพท์ด้วยเสียงเล็กเสียงน้อย ที่ฟังยังไงก็เหมือนกำลังคุยกับแฟน